แทนที่มันจีมาช่วยลูกบ้าน มันไปเอาแต่มันไปแข่งกับลูกบ้านเจ้าของหามึงเอ้ย อยากพอได้
สนุกไหม ที่นี่ที่นี่งานเองเด้
เดี๋ยวจะถ่าย
ย่ำย่ำคอก่อน
องานเองที่เราให้ฟังเด้อ
เอาไว้ก่อน
อืมอืมอืม
ไอหมูงานเองหมูนี่น่ะ
เอาตัดนี่เลยค่ะ
ของพวกเราเนี่ยพวกเราที่ ใส่สีตามได้หมดเลย สมมติว่า โป่งสีเทาเอ้สีน้ำตาลเนาะได้โป่งเองได้ได้ผู้เองก็ใส่สีน้ำตาลไปเลย
ได้นี่ ยังไงได้
ได้นี่ของฉันแกก็เก็บไว้
เออ
ลูกลูกโป่งขาวลูกโป่งดำลูกโป่งกลมนี่น่ะเก็บเอาไว้ เดี๋ยวได้ได้สีก็ถ้าเป็นงานงานได้ราคาเนี่ยเองก็ซื้อ ซื้อหมูนกยุง ซื้อที่นั่น ฉันสมมติว่าอันอันนี้เสือราคาถูกเด้อเองอ่ะ ซื้อของจีนหลอดละสิบบาทสิบห้าบาท
เออเออ เออ
อืม
โอ้ยไปดูอีนางนะเดี๋ยวเขาจะทำเสือให้นางแล้วเนี่ยเอาน่องขาดหมดแล้วเนี่ยกัดน่องขาดหมดแล้ว เดี๋ยวเขาจะไปเลี้ยงกับพวกบิ๊กอยู่
บ่บ่เอาไป มาเลี้ยงม้าดำก็ได้ เลี้ยงม้าดำด้วยดำคนดิ
อี
บ้านเลี้ยงม้าดำก็ได้
อีกัดคนตรงไหนอีตัวนี้
เชียงเจ้าของเลย
ถ่ายรูปไปดูได้ป่ะ
อืม
เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งไปได้
จ้ะ กุ้งถ่ายภาพนิ่งแล้วกุ้ง ถ่ายภาพนิ่งก็เย็บ
ติดป้ายเลยเด้อ ติดป้ายไปแล้ว
ไหนติดไปเลย
เออ
ลมปกใหม่
พวกใหม่
แล้วเราปกใหม่
ติดป้ายติดแถบ
หลบ
ตั้งแต่นมจะนานก็บ่เจอแล้วเว
หลบกาบไหม
เอาจัก้แล้วตอนงานหลายๆปวดหัวอยู่กูจะไปหาใครเย็บเอ้ยป่ะอันนั้นก็ติดงานนี่อันนี้ก็ติด
ย โอ้